สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่พาทัวร์จ่ายวันนี้เข้าครัวกินอะไรดี วันนี้จะแกงมะเขือ แกงมะเขือใส่หมู อืม แล้วก็ ใส่ หน่อไม้ดองด้วยนะคะ อืมเรามาดูกันว่าพาทัวร์จะใส่อะไร อาจจะไม่ได้ใส่กะทิหรอก เพราะว่า น่าจะเป็นแกงธรรมดา แกงไม่ใส่กะทิ วันนี้ขอไม่ใส่กะทิ กะทิก็มีนะ แต่ว่าไม่ได้ใส่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าพาทัวร์จะทำแบบไหน มาดูกันค่ะ ผัดพริกแกงให้หอมนะคะ เดี๋ยวผัดพริกแกงให้หอมก่อน ผัดก่อนให้ ใส่น้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวปิด เดี๋ยวจะ ผัดให้ สุกๆก่อน สุกแล้วใส่น้ำ สักหน่อย นะคะ ใส่น้ำ ต้องใส่น้ำอีก ใส่น้ำเยอะๆ เผื่อพรุ่งนี้ จะ ทำขนมจีน โอ้ย อืม อันนี้คือรสดี ใส่รสดีกับน้ำมันหอย ใส่เพราะอะไรรู้ไหมน้ำมันหอย ให้มันออกมันๆ เพราะว่าไม่ได้ใส่กะทิ แล้วก็น้ำตาล มันต้องหวานๆนิดนึง ชอบหวาน นี่ เดี๋ยวเราให้เดือด เราใส่มะเขือไปเลย ใส่มะเขือเลย แล้วก็ หน่อไม้ ล้างสะอาดแล้วนะคะหน่อไม้ อือหือ นี่เลย นี่เลย คนก่อน หน่อไม้ โอ้โหเต็มหม้อเลย ชอบมากเลยมะเขือหน่อไม้ชอบที่จริงแล้วชอบแกงกะทิแต่วันนี้ไม่ใส่กะทิดู เอ้า อืม หมูจะใส่หน่อยเดียว ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น ชิมน้ำมันหน่อย อืม อร่อยอร่อย เดี๋ยวรอให้มันเดือดนะคะรอให้มันเดือด รอให้มันเดือดแป๊บนึง เดี๋ยวปลาทูจะใส่น้ำปลาหน่อยนะ ให้มันมีรสหน่อยหน่อย พอแล้ว ไม่ให้เค็มมากเท่าไหร่ แค่นี้ก็อร่อย เอ้า จะตกอะไรนักหนานี้ ตกแล้วก็ตกเลยทิ้งไปเลย ใส่เลยค่ะโหระพา ใส่หมดเลย อุ๊ยชอบชอบชอบ โอ้ยหอมมากเลยใส่แล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ เพราะมันอร่อยอยู่แล้ว อร่อยแล้วใบใหญ่มากโหระพาดี พาทัวร์ก็ได้ทำ ข้าว กับข้าวเอแกง แกงมะเขือเสร็จแล้วนะคะก็อยากจะให้ทุกคนทานข้าวให้อร่อยนะคะไม่ว่าจะทานกับครอบครัวกับพี่กับน้องหรือก็กับแฟนก็ขอให้ทานให้อร่อยนี่ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe พาทัวร์ด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปว่าพาทัวร์จะทำกับข้าวอะไรส่งพี่ๆน้องๆ แล้วก็ เอ จะได้รู้ว่าพาทัวร์จะพาไปเที่ยวไหนหรือพาไปทำอะไรด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก subscribe ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ